สวัสดีครับชื่อ JUII ครับเป็นช่างภาพครับจากบริษัท Rubsarb Production ครับ เริ่มปั่นจาก fixed gear ครับเป็นเด็ก street มาก่อนนะครับแล้วก็ไปอเมริกาแล้วก็ไม่ได้ยุ่งจักรยานอีกเลยแล้วก็หลังจากกลับมาจากอเมริกาแล้วก็เฮ้อยากปั่นจักรยานว่ะแต่ว่าคงไม่ได้อยากปั่น fixed gear รู้สึกว่าอายุมากขึ้นอยากปั่นเพื่อสุขภาพจริงจังไม่เลิกปั่นเอาเท่แล้วกัน อยากปั่น เสือหมอบเพื่อออกกำลังกายแล้วก็เลยได้จักรยานมาหนึ่งคัน จริงๆอ่ะต้องพูดว่าระหว่างที่เราอยู่อเมริกาที่เราไม่ได้ปั่นจักรยานเลยเราดูแข่งตลอดเวลานะเราดูแบบเทคโนโลยีจักรยานตลอดเวลาว่า ในแต่ละปีแต่ละปีอ่ะมันเป็นยังไงบ้างแล้วในส่วนของวงการเสือหมอบนะเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบ
อืม
อะไรอย่างนี้
อ๋อจะชอบแนวเสือหมอบแนวรถถนน
มันเหมือน มันคือ boy toy อย่างหนึ่งนะสำหรับเราอ่ะมันของเล่นผู้ชายอ่ะซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ชอบแบบรถ
อ่า
สปอร์ตแต่เราแม่งจักรยานว่ะเราชอบอะไรอย่างเงี้ยมีความ
อ่า
mechanic ที่แบบจับต้องได้ตัวเองอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าจักรยานมันเหมาะสำหรับเราก็เปิดดูตลอดนะทั้งดูแข่งทั้งดูของดูนู่นดูนี่ดูนั่นอะไรอย่างงี้ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราชอบแคนยอนมากที่สุดคือช่วงที่ฟานโพเริ่มได้แชมป์พวก one day race เยอะๆช่วงปี 10คลาสสิกทั้งหลาย
อ่ารายการคลาสสิกอะไรอ่ะ
แล้วก็โห ไอคนนี้มันเท่จังเลยวะทั้งแบบ ทรงมันเองและรถ
อ่า
แม่งก็เท่คือเราด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแบรนด์ที่อยู่ในกระแสหลักมาก
อืม
ขนาดนั้นแคนยอนก็เลยเป็นหนึ่งในนั้นที่เรารู้สึกว่าโหเราชอบแบรนด์คันนี้จังเลยวะ
อืมอืม
จนมันถึงวันที่มันออกตัวที่เป็น รุ่นโตเกียว Edition อะ
อ่าที่มันเป็นมีลายอนิเมะ
ใช่โอ้โหตัวนั้นแหละแบบ yes มันไส้ลายที่เป็นของทีมผู้หญิงอะที่เป็นแบบลูกศรสีชมพูสีส้มอะโอ้โห สวยสวยจังวะ
อ่าอ่า
ชอบ Canyon Aeroad อยู่ละมันคือแบบสำหรับเรา
อ่า
Aeroad นี่คือรถ สุดซิ่งคือรถ aero สุดเท่หนึ่งในนั้นอยู่แล้วเอาจริงแล้วหันมาก็จะเป็นเราชอบ Blade 795 RS
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยอย่างที่เราบอกเราชอบจักรยานที่แบบไม่ใช่เป็นแบบ
เป็นแอโร่อะไรอย่างนี้
เราต้องบอกว่าเราไม่ใช่จบเราไม่ใช่ชอบแบรนด์สายหลักเท่าไหร่ represent สิ่งที่เรารักแล้วกันได้ไหมอะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักแล้วเราอยากจะ represent มันอะเรา
อืมอืม
แสดงออกแบบอย่างชัดเจนอะ ไม่ได้เป็นอินฟูเรารู้สึกว่าเราโอเคด้วยความที่เบสเราทำงานแบบ หลังกล้องมากกว่าหน้ากล้องเลยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอินฟูขนาดนั้นเรามี
อ่าอ่า
passion ของเรา เราก็พยายามจะส่งต่อ ให้กับคนที่สามารถเห็นเราได้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ใช้นี่ไงไอ้เปียงนี่ไง Canyon Ultimate CF SL 7 ก็ แต่งจากคันนี้ไปบ้าง
ครับ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนจาน
ขาจาน
ใช่ประมาณนี้
ก็คือเป็นรถที่แต่งง่ายด้วยเพราะว่ามัน
แต่งง่าย
เป็นทรง
ทรงมันเป็นทรงแบบ all round เรียบร้อยคลาสสิกคลาสสิกหน่อย
คลาสสิกคลาสสิกหน่อย
ข้อดีของมันนะมันเหมาะสำหรับ คนมือใหม่มากๆมากๆเลยแหละเรารู้สึกว่าด้วยความ
อืม
geometry อ่ะมันทำให้แบบคนที่เพิ่งเข้าวงการจักรยานอ่ะปั่นสบายเว้ย
อืมอืม
มันไม่ได้แบบ เหมือน aero ที่แบบท่อนอนยาว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คุณต้อง reach เยอะขึ้น
ต้องก้มก้มก้มหน่อยอ่า
ต้องก้มเยอะขึ้นเรื่องความคล่องตัวคือไอเนี้ยไอด้วยความที่ aero มันมีความเก้งก้างของอยู่เข้าใจได้เพราะว่าด้วยความเป็นรถ aero เนาะแบบเวลาขึ้นเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบรถที่แบบ
เหยียบแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไหลขึ้นไปเหยียบขึ้นไปอันนี้จะมีความแบบเก้งก้างหน่อยอันนี้มันจะมีความแบบจับแล้วโยกขึ้นง่ายกว่าอะไรเงี้ยเป็นรถที่ดีครับเหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆ ขับง่ายขับง่ายอย่างที่น่าจะพูดคือจุดเด่นของ Canyon ด้วยความที่ Canyon อ่ะ ไม่ได้มีแบบ distributor ในแต่ละประเทศใช่ไหมแล้วเขาสามารถทำราคา
อ่าอ่า
High End ของเขา ให้มัน diff จากแบรนด์อื่นได้แบบ
อืม
20-30% อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างดีนะต่อผู้บริโภคนะคุณได้จักรยาน
อ่า
High End แต่ในราคาที่ย่อมเยาลงอะไรเงี้ยแล้วว่ารถคันนี้
อืม
เหมาะสำหรับ ปั่น everyday life แบบ คุณจะไป Skylane เงี้ยคุณก็ไปปั่นกับกลุ่มได้
อ่า
มันไม่ได้หนืดซะทีเดียวแต่ว่าข้อดีของมันคือมัน torque มันดีมากเหยียบแล้วออกเลยด้วยความที่มันเป็นทรงนี้เนาะ
อ่า
ข้อเสียเมื่อไหร่ที่คุณไปย่านแบบ40บวกๆแล้วอะมันจะมีความที่คุณต้องเติมเยอะมากอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็ยังไปของมันได้อยู่อันนี้คือสิ่งที่เจอกับตัวเลยนะแบบเวลาไปกลุ่มที่แบบปั่นกัน42 43เนี่ยเราเติมมันเยอะมากเรารู้สึกว่าวัตต์ที่เราจ่ายไปอ่ะ มันเยอะกว่าปกติสมมุติเราจ่าย270 280 วัตต์คันนี้ต้องจ่าย300 วัตต์เพื่อตามความเร็ว45อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันเป็นรถออลาว
ใช่ ครับ
เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าคนที่ไม่ได้อยากปั่นทางเรียบเดียวอยากขึ้นเขา ก็ยังมีมันก็เป็นประโยชน์ข้อดีของมันคือน้ำหนักจริงๆมันเบากว่า Aeroad นะ
อ่า
โอเคสมมุติว่าตัว Ultimate CFR กับ Aeroad CFR Ultimate เบากว่านะถูกไหม
อืมอืมอืมใช่
มันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการขึ้นเขาใครสนใจ Canyon Ultimate CF SL7 คันนี้นะครับก็ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่าย ทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือทักไปที่เพจCCPP Thailand ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ทักไปได้เลยนะครับและสักครู่ Aeroad นะครับ CFR นะครับแวะมาดูของจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายได้ทุกที่เลยครับในประเทศไทยหรือเช่นกันทักที่เพจ CCPP Thailand หรือ Instagram มาได้เลยนะครับมีคนตอบตลอดเวลา Aeroad CFR สี Stealth นะครับเป็นสีดำ คลิปทองเท่ๆ แบกกลับบ้านเดี๋ยวไปละ